สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำปืน rifle ทุกกระบอกใน Red Dead Online กันนะครับผมว่าแต่ละกระบอกเนี่ยมีดีอะไรกันบ้างตามความรู้สึกของผมนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่กระบอกแรกเลยนะครับผมก็คือปืน Elephant Rifle นะครับ โดยปืนนี้เนี่ยจะไม่กำหนดเลเวลในการซื้อนะครับผมสามารถซื้อได้เลยในราคา 580 เหรียญนะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยก็จะใช้กระสุน Nitro Express ในการยิงนะครับ จะเป็นกระสุนเฉพาะของปืนนี้เลยนะ สำหรับปืนนี้เนี่ยครับผมหลักๆแล้วเนี่ยผมจะเอามาใช้ยิงพวกสัตว์ Legendary ซะมากกว่านะครับผม เพราะข้อดีหลักๆของมันเนี่ยก็คือเป็นปืนที่ยิงได้แรงพอสมควรเลยนะ จริงๆเนี่ยก็สามารถเอาไปยิงคนได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเป้าหุบเนี่ยช้ามากๆเลยนะเลยอาจจะทำให้ไม่ทันใจผมสักเท่าไหร่นะครับผม และหากเพื่อนๆจะต้องการจะใช้ปืนนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ตอนขี่ม้าไม่ก็ตอนยืนอยู่นะครับผม เพราะหากเราใช้ปืนนี้ตอนนั่งอยู่เนี่ยเราจะหงายท้องได้เลยนะครับเพื่อนๆ มาต่อกันที่กระบอกที่2เลยนะครับผมก็คือ Varmint Rifle นะครับ โดยปืนนี้เนี่ยจะปลดล็อกให้เราซื้อได้ตอนเลเวล8นะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 72 เหรียญนะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยก็จะมีกระสุนเฉพาะของมันอยู่ 2 แบบนะครับผม ก็คือกระสุน Varmint นะ จะสามารถซื้อได้ตามร้านปืนทั่วไปนะครับผม ส่วนกระสุน Sedative หรือว่ากระสุนยาสลบเนี่ยเราก็ต้องไปปลดล็อกอาชีพของนักอนุรักษ์ก่อนนะครับผม ถึงจะไปซื้อที่แคมป์ของนักอนุรักษ์ได้นะ สำหรับปืนนี้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะระบุไว้ว่าเป็นปืนที่ยิงสัตว์เล็กๆนะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็สามารถนำไปยิงคนได้เหมือนกันเลยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยข้อดีหลักๆของปืนนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นปืนที่ยิงได้เร็วมากๆเลยนะ กระสุนเนี่ยก็เยอะสุดในหมู่ rifle เลยนะครับผม แล้วก็เป็นปืนที่มีราคาถูกที่สุดเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเป็นปืนที่ reload กระสุนได้นานนิดนึงนะครับผม และอีกอย่างเลยก็คือเสียงปืนเนี่ยจะไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่นะครับผม อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนได้นะ มาต่อกันที่ปืนที่ 3 เลยนะครับผมก็คือปืน Springfield Rifle นะครับ โดยปืนนี้เนี่ยจะปลดล็อกให้เราซื้อได้ตอนเลเวล 38 นะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 156 เหรียญนะครับ สำหรับปืนนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะครับผม โดยข้อดีของปืนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นราคาที่ถูกลงมาจาก Varmint Rifle นะครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเป็นปืนที่ยิงได้ช้ามากเลยนะ เพราะปืนนี้เนี่ยจะเป็นปืนแบบยิงทีละนัดนะครับผม แถมกว่าจะปลดล็อกให้ซื้อได้เนี่ยก็ใช้เวลานานอีกนะเลยอาจจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับผม มาต่อกันที่ปืนที่ 4 เลยนะครับผมก็คือ Bolt Action Rifle นะครับ โดยปืนนี้ก็จะปลดล็อกให้เราซื้อได้ตอนเลเวล 7 นะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 216 เหรียญนะครับ สำหรับปืนนี้เนี่ยก็เป็นปืนที่ผมมีมาใช้บ่อยสุดเลยนะครับ เพราะว่าข้อดีหลักๆของปืนนี้เนี่ยก็คือเป็นปืนที่มีกระสุนในแมกกาซีน 1-5 นัดกันเลยทีเดียวนะ แถมปืนนี้เนี่ยก็ใช้เลเวลในการปลดล็อกน้อยด้วยทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะซื้อปืนนี้มาใช้กันช่วงเริ่มเล่นแรกๆนะครับผมแต่มันก็มีข้อเสียเช่นกันนะ ก็คือปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ reload กระสุนช้านะครับผม อาจจะต้องหาที่หลบเพื่อเปลี่ยนกระสุนสักนิดนึงนะครับ มาต่อกันที่กระบอกที่ 5 เลยนะครับผมก็คือ Rolling Block Rifle นะครับโดยปืนนี้ก็จะปลดล็อกให้เราซื้อได้ตอนเลเวล 13 นะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 411 เหรียญนะครับ สำหรับปืนนี้เนี่ยก็จะต่างจากปืนที่มันผ่านมาเลยนะครับผมก็คือปืนนี้เนี่ยจะบังคับให้เราเล็งผ่านกล้องเท่านั้นนะ จะไม่เหมือนกับ Springfield กับ Bolt Action นะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถเล็งผ่านหัวไหล่ก็ได้ หรือว่าจะเล็งผ่านกล้องในการซื้อกล้องมาติดปืนเพิ่มก็ได้เช่นกันนะครับผมทำให้ปืนนี้เนี่ยอาจจะใช้งานได้ยากบน PS4 นิดนึงนะครับผม โดยข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือเป็นปืน rifle ที่ยิงแรงที่สุดเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือปืนนี้เนี่ยจะยิงแบบทีละนัดเหมือน Springfield นะครับผม อาจจะทำให้ยิงช้าไปสักนิดนึงนะ มากันที่กระบอกสุดท้ายนะครับผมก็คือ Carcano Rifle นะครับ โดยปืนนี้ก็จะปลดล็อกให้ซื้อได้ตอนเลเวล 50 นะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 456 เหรียญนะครับ สำหรับปืนนี้ก็น่าจะเป็นปืนที่หลายคนเลือกใช้นะครับผม เพราะว่าข้อดีของปืนนี้เนี่ยก็คือมีแมกกาซีนสูงสุดถึง6นัดเลยนะ และปืนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนกระสุนได้ไวมากๆเลยนะครับผม แต่ก็มีข้อเสียเช่นกันนะก็คือปืนนี้เนี่ยต้องเล็งผ่านกล้องเหมือนกับ Rolling Block Rifle เลยนะครับผม แล้วก็เป็นปืนที่มีราคาแพงสุดในหมู่ Rifle เลยนะ อีกทั้งยังใช้เลเวลเยอะสุดในการปลดล็อกนะครับผม เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการซื้อปืนนี้มาใช้นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆของปืน rifle ทั้งหมดใน Red Dead Online นะครับผม หากมีอะไรที่ตกหล่นไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็มารอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะครับผม สวัสดีครับ